สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา เล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าใครที่จบใหม่แล้วก็อยากจะสายงาน ทำงานสายงาน tech เนี่ยมันมี area อะไรบ้างที่เราสามารถที่จะลงไปได้นะครับ แล้วก็จริงๆวันนี้มันต้องบอกว่ามีหลายอย่างที่ต้องลงมาก เพราะฉะนั้นผมจะหยิบมา 10 อย่างที่ใกล้ตัวผมมากที่สุดก็แล้วกัน ว่ามันมีสายงานอะไรบ้างแล้วแต่ละสายงานเนี่ยมันทำอะไรบ้างนะครับ บางอันเนี่ยอาจจะมีการลักษณะ coding น้อยหน่อย บางอันเนี่ย coding เยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง 10 jobs in tech ขอเริ่มนะครับจากเจ้าตัวแรกอย่างแรกก่อนนะครับ งานสายงานแรกเนี่ยที่นะครับคาดว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักอยู่แล้ว ก็คือจะเป็นสายงานที่เรียกว่า software engineering ก็ต้องบอกเนาะว่า software engineering เนี่ยมันเป็นชื่อที่ทุกคนรู้จัก แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่าบางบริษัทเนี่ยมันอาจจะทำไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้ แต่เป้าหมายของ software engineer เนี่ยคือเป็นการพัฒนาระบบนะครับแอปหรือ any system ใช่ไหม แล้วก็เขียน test case แล้วก็ maintain ระบบให้มันใช้งานต่อไปได้ง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะอยากจะพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันนะครับ เช่นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการจองตั๋วเครื่องบินจองอะไรเงี้ยก็ทำให้บริษัทใดบริษัทหนึ่งไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ software engineer ทำแต่ว่าบางทีอ่ะมันก็ไม่ได้หยุดที่เว็บไซต์ใช่ไหมบางทีเราอาจจะไปพัฒนาซอฟต์แวร์ระดับแบบGPU level หรือว่าซอฟต์แวร์ระดับ แพลตฟอร์มของ Data and AI platform อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นได้หลากหลายแบบกันละกันในมุม software engineering ซึ่ง พอเราพูดถึงสายงาน software engineering แล้วเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นหลายส่วนกันละกันนะครับ แต่ว่าส่วนหลักๆเลยในสายงาน software engineering ก็คือจะเป็นเช่นนะครับ front end นะครับ front end developer ก็คือจะเป็น developer ที่เขียน หน้าบ้านว่าหน้าบ้านเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นอย่างไร ภาษาสำคัญที่เขาใช้กันบ่อยๆ ก็อาจจะเป็นพวก JavaScript นะครับ เขียน React TypeScript อะไรพวกนี้แต่ goal ก็คือ front end เนี่ยก็คือการเขียนดีไซน์หน้าเว็บไซต์ให้มันดูสวยงาม แล้วก็ตรงกับตามที่ลูกค้าอยากจะได้ แล้วก็พัฒนา ไปเรื่อยๆ ให้มันสามารถที่จะ add feature ใหม่ๆเข้ามาได้ง่ายขึ้น หรืออะไรเงี้ยใหม่ๆเข้ามาง่ายขึ้น แล้วก็จะมีพวก back end นะครับ developer นะครับที่ พัฒนาพวก back end services ต่างๆ ก็คือเหมือนแบบเราพัฒนาถ้ายกตัวอย่างเนี่ยเว็บแอปเนี่ยเราก็จะพัฒนาเว็บไซต์ใช่ไหมแต่ว่าตัว back end เนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่คนอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อาจจะพัฒนา logic บาง logic ที่เชื่อมต่อกับ front end ไม่ว่าจะเป็น logic ในการ login logic ในการ จ่ายตังค์หรือว่า take action อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ Software Engineer เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอยู่แค่ front end back end บางคนอาจจะทำทั้งคู่ด้วยก็เป็นไปได้นะแล้วแต่บริษัทนะครับ มันก็ยังจะมี อีกด้านหนึ่งด้วยที่เขาต้องดูนะครับ ก็คือเรื่องของ DevOps ซึ่งอันเนี้ยผมก็อยากจะเล่าให้ฟังนะว่ามันแล้วแต่บริษัทบางบริษัทเนี่ยก็จะมีการทำ DevOps แยกมาอีก role หนึ่งแต่บางบริษัทเนี่ย Software Engineer ก็อาจจะควบคุมทั้งตั้งแต่ Front End Back End DevOps ก็เป็นไปได้นะครับแล้วแต่บริษัทแล้วแต่ไซส์ขนาดของบริษัท แต่อีเจ้าตัว DevOps เนี่ยทำอะไรก็คือ responsibility ของเขาเนี่ยก็คือทำให้เราสามารถที่จะพัฒนา ship ซอฟต์แวร์ได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ โดย การทำให้ชีวิตของการพัฒนา service ใด service หนึ่งเนี่ยมันเข้าไปสู่ production ได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นกระบวนการ มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยไม่ว่าจะใช้ skill ที่เขา อาจจะเคยได้ยินนะว่าชื่อ continuous integration หรือว่า deployment นะครับ ให้เราสามารถที่จะ deploy สิ่งต่างๆเข้าไปง่ายยิ่งขึ้นเนาะ แล้วจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือจะมีเรื่อง DevSecOps ด้วยนะครับที่ เพิ่มเข้ามาอีกคำหนึ่งก็คือจะนอกจากว่าเราจะต้อง ship deployment อะไรพวกนี้ให้มันเร็วขึ้นนะครับ ใน state deployment ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูแลเรื่องของ security ด้วยนะครับว่า สมมติเราใช้ service ใด service หนึ่งเนี่ยAPI key อะไรพวกนี้มันจะ leak หรือเปล่า หรือว่ามันจะมี vulnerability นะครับในการถูกโจมตีหรือเปล่าเนี่ยก็คือจะเป็น สิ่งต่างๆเนาะที่ software engineer ต้องดู ซึ่งมันกว้างมากเนาะแล้วแต่บริษัทก็อาจจะดูไม่เหมือนกัน ซึ่งก็น่าสนใจมากครับ software engineer ถัดมาสายงานที่2นะครับที่น่าสนใจถัดมาก็คือจะเป็น data engineer Data engineer เนี่ยทำอะไร หลักๆแล้วเนี่ย data engineer เนี่ยก็ หลายคนก็สามารถมองได้เนาะว่า core หลักของเขาเนี่ยคือการที่จะทำยังไงก็ได้ให้ Data เนี่ยมัน จัดอยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ให้คนใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น แบบมันจะมีปัญหาอยู่ว่าทำไมจะต้องมี role นี้ก็คือว่า ไอ้เจ้าตัว Data เนี่ยบางทีมันมีจำนวนปริมาณค่อนข้างมากใช่ไหมครับ แล้ว Go task ของ Data Engineer เนี่ยก็คือว่าจะต้องเอา Data ที่มันมาจากหลากหลายแห่งเนี่ยมาเก็บอยู่ในที่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ ที่จะทำให้มัน มีการ query ได้ optimal ที่สุดก็ต้องแปลง Data อยู่ใน format ที่มันจะถูก query ได้ optimal มากที่สุดทำ pipeline ต่างๆนะครับคำว่า pipeline นี้ผมจะหมายถึงเนี่ยก็คือจะเป็นอารมณ์ว่า เรามี Data สมมติเรามี Data โหลดเข้ามาใช่ไหมครับจากsource ใด source หนึ่งใช่ไหมเราอาจจะเขียนคำว่า pipeline เนี่ยก็คือเป็น some automated flow นะครับเหมือนเป็นโค้ดที่รันซ้ำๆ เพื่อที่จะ transform data clean data แล้วก็เก็บ data พวกนี้อยู่ใน ถูกที่ถูกทางนะครับ ให้ ทีมอื่นเนี่ยเอาไปใช้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะ คนอาจจะเอาไปใช้ในมุม analytics หรืออยากที่จะเอาไปใช้ในมุม AIML หรืออื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้น core หลักของ Data Engineer คือการ build data pipeline ให้มัน efficient ที่สุด แล้วก็ให้คนอื่นใช้งานมันมากที่สุด แล้วก็ skill นะครับที่จะต้องรู้นะครับ ถ้าอยากจะเป็นพวก Data Engineer ต่างๆเนี่ยก็ จะมีการเขียนพวก PySpark นะครับอย่างแน่นอน ในบริษัทใหญ่ๆ แล้วก็พวก Kafka นะครับ กับพวก SQL อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ skill ในการพวก deployment ต่างๆครับที่ software engineer รู้อ่ะก็ควรจะมีด้วย คำว่า Kafka เนี่ยมันคือจะเป็นเหมือนเป็น tool หรือเทคโนโลยีเนี่ยที่จะทำให้การ transform data หรือ move data เนี่ยมันเป็น real time มากยิ่งขึ้นกันละกันอธิบายง่ายๆ แน่นอนว่า data engineer เนี่ยก็ต้องรู้ PySpark นะครับในการที่จะ transform data หรืออะไรพวกเนี้ยด้วย แล้วก็เขียน SQL เป็นอะไรที่ basic มากๆ แล้วก็ ไม่หนำซ้ำก็ยังจะต้องมี skill ในด้าน software engineer อย่างที่ผมบอก skill DevOps บางส่วนเนี่ยมีไว้ก็ดีเนาะเพราะว่า สุดท้ายอ่ะเจ้าตัว สุดท้ายการที่เราสร้างพวก pipeline นะครับ pipeline ของ Data เนี่ยมันก็คือจะเป็น some piece of software ที่เราต้อง manage เพราะฉะนั้นแบบ day to day ในฝั่งแบบ data engineer ที่น่าจะ expect ได้ก็คือว่า มีทีม business เข้ามาอยากจะให้เราบอกว่ามี data เนี่ยที่กำลังจะถูกอัปโหลดเข้ามานะครับ อยากจะให้อัปโหลด Data เนี่ยเข้ามาหน่อยจาก let's say Microsoft Excel อะไรเงี้ยปุ๊บ แล้วก็ เอามาใส่ใน format ที่จะทำให้ทีม let's say ทีม Data Scientist เนี่ยหรือทีม Data Analyst เนี่ยเอาไปวิเคราะห์ต่อให้หน่อยอาจจะเป็นอะไรอย่างนี้ช่วยเขียน pipeline ซ้ำๆหน่อยแล้ว Data เนี่ยมันก็จะมาทุกๆทุกๆ week นะครับใหม่ขึ้นทุกๆ week อะไรเงี้ยเราจะทำยังไง อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ Data Engineer ต้องคิดนะครับ เป็นตัวอย่างกันละกัน อย่างที่ 3 นะครับก็คือ Data Analyst มาต่อกัน ก็คือแน่นอนว่าตอนที่ Data เนี่ยมันอยู่ใน format ที่ clean แล้ว อยู่ใน format ที่ query แล้ว speed มันเร็วแล้วที่ optimal แล้วนะครับ Data Analyst ทำอะไร Data Analyst เนี่ยก็จะอยู่ใน layer ที่ Data มัน ready แล้วนะครับ แล้วเขาก็จะพยายามที่จะทำ analytics on the data อาจจะฟังกวนตีน แต่มันก็คือทำแค่นี้เลยครับ ก็คือมันจะ ทำการ ดูข้อมูลดู past data นะครับ ดู data ในอดีตว่า มันมี insights อะไรบ้างนะครับ insight อะไรบ้างที่น่าสนใจในอดีต เผื่อว่า มันจะช่วยให้เราให้ธุรกิจเนี่ยตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะเห็นไปดู Data แล้วเจอว่ายอดขายเนี่ยมัน drop เพราะ factor ที่เกี่ยวกับ บางอย่างนะ เช่น การขนส่งมันไม่ดีหรืออะไรเงี้ยก็ว่ามาเนาะ เขาก็จะเอาสิ่งนี้ไป report กับ ทีม business ให้ทีม management หรืออะไรก็ว่าไปให้ ให้ทำอะไรสักอย่างให้มันแก้ปัญหานี้ เนื่องจากว่าเราเจอแล้วปัญหาจากตัว Data แหละ สำหรับ Data Analyst นะครับก็ต้องบอกเนาะว่า skill มันแล้วแต่บริษัทแหละ แต่ส่วนตัวผมอะผมคิดว่า Data Analyst เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมี deep นะครับ technical knowledge เท่า software engineer หรือ data engineer เขาอาจจะมีในมุมแบบเขียน Python ได้นะครับ แล้วก็SQL เป็นนะครับเป็นพื้นฐานนะครับ แล้วก็ทำ dashboard นะครับ เช่น Power BI dashboard Power BI พวกนี้เป็นนะครับ ซึ่งก็ต้องเล่านะว่าไอ้เจ้าตัว Data Analyst เนี่ยที่พอทำอย่างที่ผมเล่าว่าเออเขา coding ไม่เยอะใช่ไหมแต่เขาอาจจะไปหนักกว่าในมุมว่าจะ storytelling ยังไงให้มันดีนะครับ มันก็คือจะเป็นแบบทุกงานก็ยากหมดยากคนละแบบ Data Analyst จะยากในมุมstorytelling เนี่ยแหละครับ อันที่ 4 Data Scientist Data Scientist ทำอะไรนะครับ จริงก็ บางบริษัทอาจจะรวม Data Analyst เป็น Data Scientist ด้วยซ้ำแล้วแต่ความใหญ่ของบริษัทนะครับ แต่โดยปกติแล้วอ่ะถ้าบริษัทมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาใช่ไหม เขา find insight อ่ะก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเขาอยากที่จะ extend beyond that นะครับเขาอยากที่จะ maybe predict นะครับในอนาคตว่า เช่นยอดขายจะเป็นอะไรยังไงโดยการใช้พวกโมเดลต่างๆนะครับ machine learning model ในการ forecast statistic model ในการ forecast อนาคตให้ คนที่ทำงานเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น หรืออยากจะทำโมเดลในมุมแบบวิเคราะห์รูปภาพวิเคราะห์ text นะครับจาก let's say some invoice PDF อะไรก็ว่ามาเนี่ย data scientist ก็จะมามีหน้าที่นะครับในการ อ่านดู Data ดูข้อมูลที่ได้รับนะครับจากที่ Data Engineer prepare แล้ว แล้วก็ทำการ clean ข้อมูลถ้ามันยังไม่ clean แล้วก็ ทำความเข้าใจข้อมูลเหมือน Data Analyst เลย แล้วก็พยายาม build some model to solve some business problem นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น data scientist ซึ่งผมก็คิดว่านะครับในตัว data scientist เนี่ยก็อาจจะ require skill มากขึ้น ก็คือจะมี skill ของ data analyst บวกกับ skill พวก scikit-learn นะครับ TensorFlow PyTorch แล้วก็แบบจริงๆก็มีเยอะแยะนะครับ แต่ส่วนใหญ่ Data Scientist เขาจะใช้ Jupyter Notebook กันนะครับ แล้วก็ เราแต่ที่กันแล้วกัน แล้วก็ความรู้เรื่อง Cloud นะครับ เป็นพื้นฐานนะก็ดีเหมือนกัน ทีเนี้ยบาง Data Scientist เขาก็อาจจะอยากจะพยายามที่จะทำงาน cross role เนาะคำว่า cross role เนี่ยก็คือบาง Data Scientist เนี่ยเขาก็อยากจะ บาง nature ของคนอ่ะเขาอยากจะทำด้าน engineering มากขึ้น อยากที่จะ ฝึก deploy สิ่งต่างๆอ่ะแบบอยากจะมีแบบผสมผสานระหว่าง software engineer ด้วยนะครับ มันก็เลยมีอีกหนึ่งสายงานนะครับที่มีขึ้นมานะครับ ก็คือชื่อว่า Machine Learning Engineer Machine Learning Engineer เนี่ยก็คือนอกเหนือจากว่าจะต้องมีพื้นฐานฝั่ง Data Scientist แล้วก็ต้องมีพื้นฐานทาง Software Engineering ด้วยนะครับ ในมุมว่าเออพอ Data Scientist เนี่ยเขา ทำโมเดลเสร็จแล้ว หลังจากที่วิเคราะห์ข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยเราจะ ship โมเดลเนี้ยยังไงให้มัน reliable นะครับเราก็มองโมเดลเนี่ยมันเป็น piece of software เหมือนกัน เราจะทำยังไงให้โมเดลอ่ะที่มันเหมือนเป็น piece of software เนี้ยมันถูก ship ออกไปได้ แล้วก็เซิร์ฟคนจำนวนมากได้เราก็ใช้ได้เรื่อยๆ โดยไม่มีปัญหาครับ ซึ่งไอตัว machine learning engineer เนี่ยก็ต้องดูทั้งฝั่ง Data เข้าเป็นยังไง เข้าโมเดลเป็นยังไง output ออกมาเป็นยังไง แล้วก็ต้อง monitor อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้องใช้skill software engineer นะครับ บวก data scientist ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ตัว machine learning engineer วันๆก็อาจจะ ยุ่งกับการทำยังไงให้หรือการคิดนะครับทำยังไงให้ทีม data scientist เนี่ยเขา มี time to market ที่ดียิ่งขึ้น เช่น ไกด์ให้ data scientist เนี่ยเขาเขียนโค้ดแบบนี้นะ แล้วถ้าเขียนโค้ดแบบนี้ปุ๊บคุณก็อาจจะอยู่ใน format ที่ผมเตรียมไว้แล้วทำให้เรา deploy โค้ดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ย อย่าง machine learning engineer เนี่ยก็จะ work very closely ครับกับ data scientist คือทีมมันค่อนข้างจะติดกัน <laughs> You cannot have machine learning engineer without data scientist นะครับ Maybe you can ในบริษัทเล็กๆ ก็อาจจะรวบ แต่ว่าโอเค ก็จะเข้ามาสู่ในอีก สายงานหนึ่งก็คือจะเป็น AI engineer เป็นสายงานยอดฮิตนะครับที่หลายๆคนก็พูดกันจริงๆแล้วอ่ะ มันมองได้หลายแบบละกัน แล้วก็บริษัทเนี่ยมันก็มองไม่เหมือนกัน แต่ในมุมมองผมก็แล้วกันนะ ก็คือ Data ไอตัว ML AI engineer เนี่ยก็ต้องสามารถที่จะทำเป็น Data Scientist ได้ก็คือมีข้อ 4 แล้วก็ต้องสามารถที่จะทำเป็น Machine Learning Engineer ได้ด้วย แต่มากไปกว่านั้นน่ะไอฝั่งที่มันเป็น ML Engineer AI Engineer เนี่ย คุณก็ยังจะสอนต้องรู้เรื่องพวก LLM Agents RAG ใช่ไหม แล้วก็จะมีเรื่องของ Software Engineer เข้ามาด้วยนะครับ ที่จำเป็นจะต้องรู้ เช่นเราจะ deploy web application ในการให้ลูกค้าใช้ แบบจุดเป้าหมายของ AI Engineer นะครับที่เพิ่มขึ้นมาจาก Data Scientist และ Machine Learning Engineer เนี่ยคือเราจะเอา LLM อ่ะ ไปฝังเข้าไปใน Product ได้อย่างไรบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งสายงานนี้ก็ มันเรียกว่ามี traction เนื่องจากว่า ในสมัยก่อนน่ะถ้าเราจะ build โมเดลใช่ไหมเช่น machine learning model อะไรเงี้ยมันก็จะใช้เวลาในการสร้างค่อนข้างนาน แต่ว่าทุกๆวันนี้อย่างที่คนก็เห็น ถ้าเราใช้ LLM อะไรเงี้ยเราสามารถที่จะ ship product ได้เร็วยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่า ก็ต้องเล่าให้ฟังนะว่าถ้าอยู่ใน layer AI engineer เนี่ยเราคง very unlikely ในการที่เราจะไป train โมเดลใหม่ เช่น train ChatGPT ใหม่ train Llama ใหม่ก็อาจจะมีบ้างแต่อาจจะน้อยกว่านะแบบ 70-80%น่ะก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ต้องไปจับพวก weight ของโมเดลนะครับใน AI engineer แต่ว่า จะเกี่ยวข้องกับการที่ว่าเราอยากจะเอาไอ้ product เราเนี่ยมันไปใช้ใน product ใน solution ได้อย่างไรบ้างให้ได้เร็วที่สุด นะครับแต่บางที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ อีกสายงานหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นสายงานที่เรียกว่า product manager ซึ่งนะครับ ผมจะเล่า product manager ในมุมมองที่ผมเข้าใจกันละกัน แต่ว่าจุดประสงค์ของ product manager เนี่ยคือเขาอะ ต้องเข้าใจ business ต้องเข้าใจ engineering ด้วย ต้องสื่อสารระหว่างคนสองคนนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าหรือว่า customer ของเขา เพื่อที่จะ define ว่า engineer ต้องสร้างอะไร เหมือนเป็นแบบ คน สองทางว่า เอ้ย เราจะต้องทำพัฒนา Product ไปในทิศทางนี้นะ เนื่องจากว่าเรา ต้องเข้าใจลูกค้าด้วยว่าลูกค้าเนี่ยเราเป็น nature แบบไหน เราก็ต้องเองอ่ะ Product Manager เองอ่ะก็ต้องเข้าใจในเทคโนโลยีด้วย ไม่อย่างนั้นอ่ะถ้า Product Manager ไม่เข้าใจในเทคโนโลยีอ่ะเขาอาจจะไป ไกด์นะครับ Engineer แล้วก็จะไป guide business ให้มันเข้าหากันได้อย่างไงนะคือ Product Manager เนี่ยก็ต้องมี skill ค่อนข้าง diverse ไม่ว่าจะเป็น skill เรื่องของ tech นะครับ พื้นฐานนะพื้นฐาน tech คุยรู้เรื่องนะไม่ต้องลงลึกก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยต้องเข้าใจ แล้วก็ business เนี่ยต้องได้ใช่ไหม ที่ผมเคย เจอมานะครับในสายงาน product manager ที่ผมเคยคุยในชีวิตจริงก็ พวก product manager จริงๆเขาก็ดูรู้เรื่องนะใน tech นะครับ แบบพอผมถามอะไรที่มัน deep deep ลงไปอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเขาก็พยายามที่จะเข้าใจแหละ แต่ว่าพอถ้าถามแบบ deep ลึกไปเลยอะไรเงี้ยเออเขาจะเริ่มตอบไม่ได้แหละอันนี้ก็คือจะเป็น nature ของ product manager ที่ผมเจอ แล้วผมว่ามันก็น่าจะเป็นหลาย ๆ ที่แหละว่า product manager เนี่ยเขาไม่ได้บางคนก็อาจจะมาจาก background tech แต่อาจจะ มีบ้างหรือไม่มีบ้าง แต่ประเด็นก็คือ เขาอะ product manager จะรู้ tech ประมาณหนึ่ง let's say ประมาณแบบ 30%ของ software engineer แล้วก็ ก็จะประมาณเนี้ยสำหรับตัว product manager ก็แล้วกัน ทีนี้ก็คือจะมีอีกอันนึงนะครับ ที่ทำงานร่วมกับ Tech Team ก็คือจะเป็น UX UI Designer อย่าง UX UI designer เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการช่วยมันจะแบ่งออกเป็นสองคำ user experience แล้วก็ user interface นะครับ user experience ก็คือแบบ define ว่าuser เนี่ยมันจะต้อง interact กับ product ยังไงบ้างนะแล้วก็ user interface ก็คือแบบอาจจะดีไซน์หน้า UI ว่าหน้า interface ว่ามันจะต้องเป็นปุ่มนี้กดปุ่มนี้ต่อแล้ว take ตรงนี้ต่อแล้วไปอย่างนี้ต่อ เป้าหมายของใน UX UI designer เนี่ยก็คืออยากจะทำยังไงก็ได้ให้ product เนี่ยมันใช้งานได้ง่ายที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับ ส่วนของ UX UI designer เนี่ยผมเท่าที่เคยทำงานร่วมกันมาแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ เข้าใจ tech ประมาณหนึ่งก็แล้วกัน แต่ว่าถ้าเทียบกับ PM ก็ใกล้ๆกันแหละ 20-30%เหมือนกันนะครับในมุมที่เขาเข้าใจ tech เพราะฉะนั้นนะส่วนใหญ่ตอนที่ ผม work ด้วยในมุมแบบเจอ UX UI designer เนื่องจากอันนี้ก็เล่าเนาะว่าผมเป็นมุม AI engineer จะเล่าใน perspective ของผมว่าUX UI designer เนี่ยบางทีก็มีการดีไซน์อะไรอย่างเงี้ย ที่ บางอย่างอาจจะ feasible หรือไม่ feasible บ้างนะครับเราก็ต้องตบๆให้มันเป็นไปได้มากที่สุดแต่ว่า ก็คือ skill ที่ต้องได้ก็คือต้องทำ tech เป็นนะครับในการดีไซน์ทุกอย่างแล้วก็ทำ business ได้ด้วย แล้วก็ ใช้พวก Figma อะไรพวกนี้ tool พวกนี้ในการวาดภาพอะไรพวกนี้ให้มันดี อีกสายงานหนึ่งนะครับก็คือจะอยู่ในมุม security นะครับก็คือจริงๆไงก็จะมี 2 อันเนาะก็คือ security engineer แล้วก็อาจจะมีมุมpenetration tester อย่างตัว security engineer เนี่ยเขาก็ต้องมีหน้าที่ในการทำแบบ infrastructure นะครับหรือหลังบ้าน ให้มีโอกาสในการ detect นะครับ threats หรือว่าการโจมตีที่จะเกิดขึ้นได้ในระบบแอปของเรา ไม่ว่าจะการเป็นการใช้ tools ในการ monitor นะครับ คือเก็บ logs ต่างๆคำว่า log เนี่ยก็คือเก็บว่ามันมี activity หรือว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างกับแอปนะครับ แล้วก็หาวิธีที่จะ detect ว่าแอปเนี่ยมันกำลังโจมตีอยู่หรือเปล่า แล้วก็ report ให้หรือว่าทำ something ให้มันป้องกันให้ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น security engineer นะครับ ซึ่งบางทีก็อาจจะ overlap กับ DevSecOps บ้างนะ แล้วก็อาจจะมีตัว penetration tester นะครับงานนี้ ที่ มีหน้าที่ในการโจมตีก่อนที่แอปจะโดนโจมตี แปลว่าอะไร แปลว่า Penetration tester เนี่ยก็จะ ทำตัวเป็นแฮกเกอร์นะครับก็คือแน่นอนว่าทำตัวเป็นแฮกเกอร์แล้วก็ลองที่จะแฮกระบบดู แล้วพอเราแฮกระบบได้ เราก็เอาสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยมา give อีกทีมหนึ่งให้พัฒนาแอปต่อ อะไรประมาณนี้ นี่ก็คือจะเป็นสายงาน penetration tester เราก็จะครบประมาณ 10 สายงานนะครับ ทั้งหมดที่จะมาแชร์ให้ฟัง วันนี้นะแล้วก็ถ้าสมมติว่าผมไม่ได้ เล่านะครับสายงานอื่นนะครับที่มีอยู่ในตลาดก็อย่าเพิ่งงอนกันนะครับ จริงๆ ถ้ามีอย่างอื่นที่ผมหลุดไปเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับในคอมเมนต์วันนี้ผมก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ แล้วถ้าใครอยากที่อยากจะได้ทำฟังคลิปแบบไหนอีกก็บอกได้ สวัสดีครับ